เดีลยเนาะเ้ามาขึ้นรถไฟแล้วเบิ่งประตูนี่ก็เป็นยังซี่ประตูนี่ก็เป็นเนาเกาะ <Yes, class. S 1> ประตูนี่ก็เป็นเนาเกาะพี่น้องพญามันทั้งฝุ่นเนาะพญามันทั้งฝุ่น้องใดแน่นอ๋อมีห้องว่างนี่มองนี่ก็เป็นห้องว่างมีอยู่ <Second. S 1> เอาพี่ยไงว่าห้องนี้ยไงเปิดประตูอยู่นี่คือประตูเนาะพี่น้องเนาะเปิดประตูขึ้นแล้ว อันนี้อีกห้องนึงจ้ามาอีกห้องนึง class, mm hmm. นนเฟิร์สคลาสบ่นนอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นบ่ออีกอย่างนึง่งดันโก้ซิทเอาพี่น้องเขากับบรรน,นังรถไฟกลับเนาะตอนนี้เฮาเสินหลังเสินหลังอัน,นอีกขบวนหนึ่งเนาะกลับหายพี่น้องในเบิร์เนาะว่าเป็นยังไงอันนี้ห้องนี้ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องนึงจ้า อีก้องหนึ่งพรท่านมีผู้ดยสารผู้โดยสารกำลังมาอยู่เลยอ,อีกเซตมาที่จะออกก็เลยมาทายกนขึ้นมาทายกอนเ้าก็มานางถ่านเนาะอันนี้ก็บ่มีค้นจ้าห้องนี้ก็บบมีค้นท่านไดมีผู้ดยสารมายางเบิงและพี่น้องดีละเ้าจะได้โอกาสมายางเบิงท้งรถไฟมีอีกขบวนหนึ่งอันนั้นก็ต่อไปอีกตู้หนึ่งห,งอห้องน้ำก็มมอยหันพี่น้องนะั่นนั่นนี่คือห้องน้ำขอนพี่น้องนะ นี่คือห้องน้ำนีห้องน้ำพร้อมเยบรยอยเป็นดิเป็น,นย่างกลับไปคุณปีใหม่ล้วกล่าลันยืนถ่ายรูปอยู่ย่างกลับไปจ้าย่างกลับไปพี่น้องบังงามงามเดะย,ย่างกลับไปอันนี้มองพี่น้องมองประตูขยันรงไปจะน้อยก่อนพี่น้องมองประตูปิดประตูเปิดเป็นนี่คือประตูจ้าพี่น,อน้องกันบ่นี่คือประตูเนาะ ประตูปิดประตูเปิดรถไฟพี่น้องเลยเบิง้งเขากะทิยางมันต้องปิดเลยพี่น้องยางมันจะปิดไปขึ้นมันยางลุกมันจะไปขึ้นมองประตูมองพญายนางนี่แหละรถไฟกระบวนนี้เป็นสายทานนะพี่น้องรถไฟกระบวนนี้เป็นสายทานเดี๋ยวยามเลาลงกมาเจได้เบิ้งบ่าเป็นสายทานจังไดเมาสิได้รูอ้อืม คนเติมทานอยู่พุนพี่นอ้องยู่ขางหูพุ่นหัวขบวนพุ่นนะทั้งหัวขบวนพี่น้องไกลๆพ,นะพุ่นนะพี่น้องเห็นบ่ขบวนฝ้ารถล,ลังสิงออกบานเมียนกระเมียนฟันขึ้นหลายๆมันนะมลหัวมันอยู่หันพี่น้องหมอก็เติมทานนันละพี่น้องเห็นบ่พุ่นละพองหันละพี่น้อง,องก็เติมทานแล้วเพิ่งกระิปล่อยฟันออกมานะ เกษจะปล่อยควันออกมาเดี๋ยวลงก่อนพี่น้องลงจากรถไฟก่อนสิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งทั้งหนาม,มันเนาะว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็ตรขึ้นรถไฟก่อนขึ้นรถไฟก่อนก็ตรปิดประตูจ้ะปิดประตูพี่น้องแต่เบ้นก็ปิดประตูนี่ปิดแล้วพี่น้องนี่แหละมองปิดประตูขณะสิเปิดเท่ากับกต้องยืมเมื่อออกมาทั้งหนอพีพี่นอ้อ,อ,อ,อนนงอยืมเมื่อออกมาไหนเนี่ยนี่มังกรล็อกมาไหนเยืมเมื่อออก

นอนนอนอยู่กันอยู่กนแวะเฟิร์สอยู่กันแวะเมีคนหลักหมวกใส่ให้ก่อนพี่น้องเบิงมีคนมีคนหลักหมวกก็ไปใส่ ฮัลโลอะยูโอเคย้อะยูโอเคฉันโักมุญเมียไปใส่เดี๋ยวถามคุณพี่ก่อนพี่ไม้เป็นไงมั้งคะรถไฟกระบวนนี้จ้า เป็นไงบ้างกระบวนนี้กับกระบวนที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะกระบวนนี้จะเป็นเบาอีกต่างหากเบาะเบาอีกอย่างหนึ่งเนาะอเบาอีกอย่างตรงที่เบาเนาะเบานุ่มเหมือนเดิมเบาะนุ่มเหมือนเดิมแล้วก็ตะแกรงนี่ค่ะตะแกรงที่ใส่ของอันนี้เขาใส่เป็นเหล็กเนาะกระบวนแรกที่เรามาเป็นเขาเป็นที่วางกระเป๋าตะข่ายเออใช่ใช่อันนี้ที่ที่วางกระเป๋าเนาะอืออันนั้นก็เป็นตะข่ายอันนี้เป็นก็เป็นเหล็ก วันนี้คุณพี่มีความสุขไหมคะมีความสุขมากมากค่ะขอบคุณที่พาเที่ยวนะคะจ้ามาด้วยกันนั่นแหละพามาดูพามาเที่ยวด้วยกันหัวรถไฟอยู่ตรงไหนนู้นข้างหน้านู้นอ๋อรถไฟนี้เหรอข้างนอ๋อนี่ไงหัวรถไฟนี่นี่นี่หัวรถไฟคันนี้หัวรถไฟคันนี้เดี๋ยวจะให้ดูหัวรถไฟเราจะได้ดูด้วยกันโอใยดันเบาเปิดไม่ออกตัวเนี้ย พี่น้องบังรถไฟขนาดในหัวหัวรถไฟพี่น้องเห็นบอนี่คือหัวรถไฟอีกอ,อันอันขบวนหนึ่งเนาะพ่นจอดอันเขาเอนอชั้นชลา,ชาแล้วเนาะอันทั้งปู <c oughs> นเพิ่นสถานีทั้งปูนกับมองใส่ทานมองเติมทานนั่น,นั่นพี่น้องเั่นบอมองทานฮันก็มีทานมองเติมทานก็จะมีคนสองคนยืนตักทานใส่น,นะของฮันนะ ไปนอนไปบิ่งน้ำกันเนาะปาเป็นยังนนไงไหน <c oughs> ขนุนยังมันยังไม่ไปพี่ขนุนมันยังไม่ออกเขาม่คืรอร้องมีที่ขึ้นรถเขายังไม่ออกขนุนนะเขาจอดรอผู้โดยสารเขาก็จอดรอบแบบเปลี่ยนกันไง <c oughs> <c oughs> สลับกันสามห้าแปดหก สวยเนาะเรามาดูทางนี้พี่เราเดินมาทางนี้กันอันนี้หมองหองเขาเก็บของของพนักงานก็เก็บของอ๋อพี่น้องบึงนิชานชาลานะคะก่อนรถสิออกกันยามมยางเหลยนนียก่นอนก้อนรถสิออกเข้ามายางบึงก่อนพี่น้องอันนี้ประตูเพิ่น ประตูรถพี่น้องเนี่ยพี่มามามา,มาดูประตูเนี่ยมาจับประตูนี่เนี่ยก็ตะขอก็ตะขอนี่คือประตูประตูรถพี่มายืนฝั่งนี้จ้าให้ผู้ชมได้ดูด้วยเนี่ยดำปื้มิตฐานดำปื้พี่มาลอ,ล,อล,ออลองเปิดลองถอดแล้วเปิดดูเปิดให้พี่น้องได้ดูแล้วก็ปิดลองปิดดูลองดันมาปิดดูพี่ดันลองมาปิดดู น้อง no, ไม่เป็นไรเราลองได้เออเห็นไหมนี in ่ปิดประตูจ้าพี่น้องเห็นบอกอันนี้คือปิดประตูรถไฟนี่เราปิดโอเคเปิดออกอันนี้ก็เปิดพ่าแมนเล่นประตูเขาด้ค่ะเปิดแต่เบิ้งซื้งพ่าแมนหล่นเล่นหประตูเพิ่นอันนี้ดำดำทานนะมิเตอรดำจับทานจ้าอันนี้พี่น้องเบิ้งพนักงานเพิ่นมิตอรลุนนี่แหละพี่น้องพนักงานรถไฟเนาะ มีแต่อันนมๆนุน่มหน,น,น่อยนั่นแหละข้าวอันทั้งปุ่นกระเมนจ้าพี่น้องคนใส่เสือ้อสีขาวๆดำดำนั่นแหละขาะ้าวเจมเมอรดอันนะนี่แหละเพนเฮดงานในเพ่นนัน่นเฮดงานในรถไฟนี่แหละเขาจะบอมมีบอมคอยมีคนนมนะสิมีแต่คนหนึ่งสิเขาประกาศเลยพี่น้อง ประกาศแล้วก็สิออกแล้วเข้ามาขึ้นรถเนาะพี่น้องเบิง้งก็สิแม,มนแต่รรุ่นนีแหละนี่ยรุ่นนี้แหละเพราะนแมนแต่รุ่นนีแหละนะสิแม,มนแต่รุ่นนี่มมนนนพญางเบิง้งรถบริการเข้ามาันเห็ดนี่เข้ามาบริการนะพี่น้องเบิง้งคุณพญายุ่นไ่โมกพ่น,พน,พน,คนครับ con khắp ừ. Chà Ôi <laughs> Bác thì nó Đây năng con Thì mà này nhìn bao Bye bye, bye bye. ตางคนต้างบายบายพี่น้องเห็นบ้างบาย bye. บาย bye. กันรถไฟออกแล้วจ้าพี่น้องกลับแล้วนะคะริดนอเดีจะมาเยี่ยมใหม่นะคะเดีย๋ยวจะมาเที่ยวหาใหม่พี่น้องป้ายใหญ่เนี่ยเราเป็นคนใส่ทานนะเติมทานรอบแรกอันนี้รอบต่อไปก็ก็เปลียนกัน เติมทานรถไฟคนเติมทานรถไฟนะเ,เป็นหังงานนถไฟอันฟังผนว่ะถ้าเป็นก็เป็นรถไฟเก่าก็กันจะนสบมบํารุงอยู่ตนนี้ลงสมบํารุงแต่เป็นน้องมาเบิงน้ากัน บายบายบริดจนอตเบิรงทั้งกีจ้าเบิรงทั้งกีเสียงรถตุ๊กตุ๊กตึงตังตึงตังพี่น้องรถไฟเข้าแต่ก็นั่งดีพี่น้องว่าดดไปเร็วแล้วก็ เห็นแต่คนนั่งอะสบายไปเองสิเนาะเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ปะไปแบบสบายสบายเนาะหรือว่าพี่น,น้องมาเบิ่งฟังพี่ว่าเปนาน็นยังไงเนี่ยเช็คประตูก่อนสินลนบ่พี่น้องเห็นบ่ควันขึ้นกับมงคองเทงพี่น้องเห็นบ่ทั้งนารถประตูทั้งนารถเขาใส่ทานาะทานะรถนี่มันใส่เขาใส่ทานนะพี่น้องเห็นเนาะ ขอนมายืนสิมันกับฟันมุนสิมโดนออยอันมิเตทานดำปี๊ปเลยขอ,อยุท่ายกระบวนขอ,อยุท่ายกระบวนพี่น้องดอ,อกไม่ขออ่างทางงามเนาะ ทานกระเด็นเข่าตาเสียท่านถากรถไฟนะกระเด็นเข้าตาพี่น้องตื่นทั้งพี่อกจ้าพี่น้องเห็นบ่อทานอันก็ใส่ทานอ่ะควันกระมงโขงเคงเลยหอพี่น้องได้เบิง่งทานกระเด็นกันอันทานมันกระเด็นมาเข่าตาค่อย <laughs> กลับแล้วนะคะริดนอตเราจะมาใหม่จ้าอุย้ยขึ้นขโมงโค้งเค้งเลยพี่น้องเอ้ยิ่นเติมทานกระสิมีคนตังหนาอยู่สองคนยืนเติมทานนะตักทานใส่น,นะตักทานใส่มองมองมองปัน่นโอ้ยขี่ฝุ้นอันเงียนะพี่น้องเงียทานมันกระเด็นมากดูสายตาคน คุณนนะาๆก็บน้ำปื้อปื้อพี่น้องโอ้พี่น้องเห็นป้ะพี่น้องอันนี้นะเขาหายคนเซานะใครบังกะโลนะ้ก็หายคนเซานี่น้ำก็มาเที่ยวกันนะเขาจะหายไปคนใบเซาน้องเบิังมัน โอเค่งได้พี่น้องเอ้ยให้พี่น้องเด้เบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งขังทางเคนเนาะให้เบิ่งขังทางนำ้ำว่าใดเบิ่งแต่รถไฟให้เบิง่งค่ะ โอ้รถไฟเปิดบ <pause and rain> ูดพี่น้องไดนยิ้มเนบ่รถไฟเปิดบูดลมกระสีแห้งจากนอยนะพี่น้องพอหยู่ทั้งรถไฟแต่เพียงแต่ว่าเขากระสีเมียนอันคนนนัดูแลยืนเฝ้าน้ำนะพี่น้องเห็นบ่าเห็นหัวคนยืนดูแลบ่เขากระสซองเบิ้งว่าผู้ใดเห็นยังผิดแน่จังไดแน่นนะ คนนางขังทางาก็กระบายกันตลอดพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งห้พี่น้องบางความธรรมชาติของบ้านเมืองเขานา้ำามสวยงามน้ำเนาะว่าเป็นยังไงคอ,อยอ,อยาาหัวอยากให้พี่น้องเห็นหนาคอ,อยไปนี้น้มปีๆเลยไม่แต่กันขันรถไฟ นอบังหัวรถไฟข้าหนาหัวรถไฟดูโผเคื่องอันนั้นนะตะขาบเลพี่น้องเนาะคือตั้งตะขาบเนาะคือตั้งตะขาบเสียงเสียงตกตกตกตะตตะต ความสวยงามข้างทางของอันรถไปคณะเทศกาลพี่น้องโอง้เปินเปิดบูทคณะเทศกาลนะพี่น้องเอ้ยคนร้ายหลายๆเข้าสิมายืนนั่งชายุซีเพราะอยได้นะคนยางเต็มเลยแล้วมันก็ติเป็นเกกะทางยางเปิดนะนอากว่าจะเกงใจเขานะแต่นี่มันบ่แม่นนาเทศกาลอ่างอันบ่แม่นนาน เทศกาลนานๆ่นเข้ากับมายืนไทยสี่ได้เข้ากับได้โอกาสยืนไทยสีเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มที่หมอนล่องรถไฟพี่น้องอันนี้คือหมอนล่องรถไฟเนาะ ทั้งปีจ้าอีกหมอมหนึง่งฮืมโอ้โหออกไป่วล้เลยพี่น้องทานนัดนปิวกระเด็นที่ตาคอยรถไฟเพ่นชะลอพื่อีเมนเอกีกขบวนหนึ่งมากมั้งพี่น้องเพ่นชะลอเนาะเพ่นค่คอยชะลอเพ่นมาไปเร็วแต่ทาน,นพี่น้องเอ้ยกระเด็นฝุ่นเศษทานกระเด็นมา่อไ่ตาคอย ขยันว่าเขอยากพี่น้องได้บึงนะนะั่นแหะอยากอยากหเห็นความงามของธรรมชาติของรถบันเขาโอ้ยพี่น้องส้ากปดัหมันแล้วทานมันติดเป็นรถไปค่อยๆไปพี่น้องคือสิเมียไนะอ,ยอีกขั้นหนึ่งสวนทางมากกับประจกักสวน อีกขบวนหนึ่งเนาะเบิ่งก่อนแมนบ๊อบุแค่เป็นกสัเด้ทั้งฝุ่นเป็นน,นันคล้องจะคล้องน้ำน้ำไหลอันนี้ขบวนสุดท้ายตัวคอยอยุติแต่ถ่ายขบวนพี่น้องต้บงบอกแมนกับบ๊อแมนถ่ายเป็นใดหนะก็จะเป็นระวังกลางอะเนาะ ิ่งกันทุกขึนไม่หยางปลาใหม่เป็นธรรมชาติปีนองมปะปลาใหม่เป็นธรรมชาติมากเลยนะคือสิมีเห็ดมีอย่างหลายนะปีนองเนาะคือสิมีเห็ดมีอันผักนั่งห้างหยาหลายเนาะเป็นธรรมชาติบานเพล่นานนะอ๋อเพิ่งพี่ ขาวซาลี่พี่น้องนี่แหละอันเน็ตทงขาวซาลี่เนาะที่เป็นเห็ดลายๆนี่แหละเพราะว่ามันนําเขาบปได้พี่น้องอันย่อนอันย่อนมาทานกับอันนั่นกับเขาบะได้กันเด้ทานกับพวกทานดีบา่าสิมใส่รถไฟนี่แหะนําเขาบะได้กันเพราะว่าเขาเกิดสงข้ามกันระวังรัสเซียกับยูเครนนี่แหละทานกับรถไฟมันจะต้องใส่ทานนะใส่ทานทานยูเมืองนี่เขาบป็เห็ดแล้วก็เศร้าเห็ดแล้วเขาอันน้ำเขามาจากอันพุ่นอะรัสเซียกับยูเครนนี่แหละ คุณน่ะเป็นเปิดปูดนั่นนะน้องบอเป็นปล่อยพันออกมาเป็นปล่อยพันออกอุ้ยภาพสวยงามพี่น้องเบิดลอยเบิดเมฆภาพสวยงามกูบันเบิ่งคุน อันล่มกับพัดด้พี่น้องเด้อเพราะว่าขอยืนทายทั้งนอกกับโพนัตตาของแม่ทายพี่น้องได้เบิงชัดๆเนาะ เขียวไปหมดอลอะพี่น้องงามงามค่ะโอ้ยในไกป่ปลาพี่นอ้อยในไก่ปลาเนี่ยไกลปลาจ้า,า,าเห็นก็ลังเทือกันจะเห็นอันกวางแล้วพี่น้องกวางแลน,นนั่นน่ะกวางกับไม่กินหยาเท่านี้น่ะลังเทือกันจะเห็นมีนะแต่ที่แน่ๆคือกระต่ายน่ะหลายพด